สวัสดีครับวันนี้เราจะมีการแข่งขันที่ดูเดือดและเป็นการแข่งขันศึกแห่งสายเลือดเราจะให้ป่านะ <S 1> <S 1> หรือว่าตากล้อง,องเราเนี้ยซูมไปถึงจุดไอ้ทุน่นแดงนั่นก่อนซูมเข้าไปซูมเข้าไปไอ้ทุ่นแดงนั่นแหละก็คือเราเนี่ยจะต้องว่ายอ้อมทุ่นแดงนั่นแหละเริ่ม,มจากตรงนี้เลยครับหรือว่าไอ้นั่นแหละไอ้ไแท่นแท่นสีเหลืองแท่นสีเหลืองแท่นสีเหลืองแล้วก็วิ่งแล้วก็ <S <S ว่ายไปอ้อม ขุ้นสีส้มนะครับแล้วว่าให้กลับมาใครเป็นคนดึงไอ้แท่งสีเหลืองนี่ออกมาได้แสดงว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะ,ชนะในศึกนี้ <Yahoo! S 1> ก่อู้ยุทธ์การชนะของผมซึ่งผมรู้ว่าผมชนะแน่นอก <S 2> <S 2> <S นอก็น<อ>กกคือเราจะแล้งหลอกไปก่อนเราจอ,อกสปินไปเลยสปินไปเลยนะหลอกให้เขาตายใจแล้วเราจะแล้งทําเป็นหมดแรงพอเราแล้งทำเป็นหมดแรงเราจะให้เขานำพอให้เขานำปุ๊บเราก็จะได้อาศัย ช่วงเวลานี้นะครับในการเก็บแรงแล้วก็ว่ว้ดูดเพราะว่าเขาจะเป็นคนว่ายแหวกน้าไปให้คนที่วหา้ตามข้าง,ขงหลังกันเร็วฝากแล้เดี๋ยวจะมาสปรินต์ตอนช่วงระยะสุดท้ายการหายใจนะครับหายใจ2แขนแน่นอนเพราะว่าระยะทางมันไกลพอสมควรเราจะแทบไม่กล้าหายใจเลยจะกล้าหายใจตอนสปรินต์ระยะสุดท้ายเท่านั้นแล้วผมจะขึ้นมาพร้อมกับชัยชนะแผนการองผมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าการไหว้400เนี่ยเราจะใส่สุดไม่ได้ เราต้องค่อยๆวหว้ไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ช่วงหลังนั่นเนะครับแต่ว่าเห็นไหมเห็น,นไอ้ห่วงยางนั่นไอ้สองคนนะไอ้สองไอ้สองคนผมคุยไปแล้วเดี๋ยวถึงเมื่อไหร่ให้มันให้มันมาเก่อกวนเกาะกวนมันมีเกาะกวนด้วยเกาะกวนในกายใช่ครับารช่วยไหลมากผมจะทำอย่างนี้ผมจะว่ไว่ายไปแล้วก็ว่า้อยู่ข้างหลังข้างหลังก่อนแล้วพอพอมันรู้สึกมันเริ่มเร็วแล้วผมจะไปดึงขา มึงชั่วรลายกว่ามันเยอะเลยว่ะอาจารย์เดี๋ยวก็รู้ครับคุณกายแล้วแล้วแล้วเตรียมเตรียมกัวแบบสองคนแ้วใช่ปะเตรียมแล้วเตรียมแล้วเดี๋ยวให้ความให้ความเนี้ย ladies and gentlemen welcome to the rest day I this I it I I'm it got got on when and King of rock, bitch, it can't afford this, the hot shit, i chronic. You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different, man, you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow You can't be a pro, no, it's your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon And I'll do it cause it's what I wanna fucking do Cause all these opinions and all these positions They come in in millions, they blocking your vision But no, you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power you as never long as you're gonna make it ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันที่ทะเลภูเก็ตแมนเดลไลท์สาวอน์เดอะเวิ์วิโกออกไปแล้วนะครับกายอยู่ทางด้านซ้ายมือและกันอยู่ทางขวามือดกลงน้ำไปแล้วเหมือนว่าจะแวนหลุดนะครับโอ้แวนหลุดทั้งคู่เลยครับออกน้ำออกแล้วไหวต่อไปเริ่มกันแล้วนะครับเห็นบอกว่าวางแผนกันมาทั้งคู่เลยนะครับไม่รู้ว่าใครจะได้รับชัยชนะแต่ตอนนี้ยังไหวต่อกันไปนะครับ เรียกว่าแขนชนแขนเบียดแขนกันเลยโอ้นีสปีดคูณสานะครับตีคู่กันไปแล้วครับตอนนี้ยังเบียดกันอยู่นะครับยังเบียดกันอยู่ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะได้รับชัยชนะเอาละครับตัดมาตอนเลีเ้ยวบ้างนะครับตอนนี้กายยังอยู่ในโค้งในส่วนกันยังอยู่ในโค้งนอกนะครับโอ,โอ้ถ้าดูจากระกยะไกลนี่เหมือนว่าจะหายใจทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับไม่หายใจสองแขนแล้วซ้ายขวาแล้วตอนนี้ต้องการอากาศให้ได้มากที่สุด ม,มองมุมไกลกันบ้างนะครับโอ้โหคู่ขี้มากและสปีดค,คูณสโอ้ซูมเข้าไปละตอนนี้ตากล้องของเราบอกมือนะครับบอกมือให้มาทานนี้มาทานนี้ <c oughs> โอ้เหมือนว่าทั้งคู่จะว่ายฉีย่ออกไปทางด้านขวานะครับมาแล้วครับมุมใกล้ๆจะถึงแล้วนะครับกองเชียร์อยู่ในทะเลกันด้วยโดยกันจะนําอยู่หรือเปล่านะครับการอ,อยู่ทางด้านขวามือนะครับส่วนกายอยู่ทางด้านซ้ายมือโอ้โหใกล้แล้วครับใกล้ถึงหาดมากแล้วครับไม่รู้ว่าหมดแรงกันหรือยังนะครับ แต่เหมือนการจอกทางด้านขวามากเกินไปไม่รู้จะวิ่งเข้ามาทันหรือเปล่าใครจะเป็นคนขึ้นหาดคนแรกครับโอ้ยยังลุ้นนะครับการไกลจะขึ้นแล้วนะครับโอ้แต่ไก่ไกยขึ้นมาแล้วครับกายขึ้นมาถอนได้แล้วครับวิ่งครับวิ่งครับตอนนี้วิ่งครับการขึ้นมาตามครับโอ้โหเหมือนว่าจะออกทางด้านขวามากเกินไปนะครับว่าเดียววิ่งอาจจะไม่ทันแล้วก็เป็นอย่างที่คาดการนะครับกายวิ่งมาด้วยสปีดเต็มแรงและคว้า แทนสีเหลืองกับชัยชนะไปแล้วโอ้โหกัรตามันติดนะครับแต่น่าเสียดายมากที่เขาไหวออกทางนัานขวาเยอะเกินไปไม่รู้ว่าเป็นแผนการที่วางไว้หรือเปล่านะครับเอาละครับมาด,บดูพิกัการชัยชนะและเสียงเพลง <We S 1> ที่สุดยอด <we S 1> จากนักร้องท <to S 1> ี่ดังของเราครับดึดึงดึงว the champion. No time for lose time when we are the champion of the world. จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขันสนามแรกของซีซั่น2021น่าเสียดายมากนะครับที่การไหวออกขวาไปเยอะเลยนะครับ เนื่องจากสายตาสั้นนะครับทําให้มองไม่เห็นนั่นเองแ,แรกๆก็เลยตกเป็นของกายนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยแล้วมาพบกันในสนามหน้าใน The Race Day Season 2021ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับมีอะไรจะพูดไหมครับคอยล้อครับ,บ <laughs> มึงอะเบี้ยวไปตั้งเยอะ โอกาสที่ถ้าเกิดว่าคนตัดตรงเนี่ยแม่งจะได้เนี่ยมหาศาลแต่มึงเกาะไม่ดูมือกูโบกเลยมองไม่เห็นเลยไไม่หนว